อ่ะมาต่อคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้จะเป็นการแนะนำปลั๊กอินนะครับ หรือ วี เอส ที ไอ นะครับ ที่น่าใช้งานนะครับ เพิ่มเติมสำหรับคลิปเมื่อกี้นิดนึงครับ พอดีผมลืมบอกวิธีตั้งค่าโปรเจกต์ไว้ครับเข้ามาที่โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ project setup อันนี้ตั้งทีเดียวเสร็จเลยนะครับ แล้วก็ bit resolution นะครับ Standard โปรแกรมจะให้มา สิบหก บิตนะครับ แนะนำให้ตั้ง ยี่สิบสี่ บิตขึ้นไปนะครับ แล้วก็ sample rate นะครับ ถ้าใครมี audio interface ก็ตั้งเป็น สี่แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็ได้ครับ แล้วพื้นที่ hard disk เยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ audio ที่ใหญ่นะครับ เปลืองพื้นที่หน่อย ผมผมส่วนมากผมจะเริ่มเป็น สี่สี่หนึ่ง นะครับ Standard นะครับ แล้วก็ Record File Type นะครับ เอาเป็น Wave File นะครับ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับ กดโอเคไปนะครับ ถ้าตั้งเสร็จ ทีนี้ทีนี้มาเริ่มโปรแกรมกลองกันดีกว่านะครับ โปรแกรมกลองที่จะมาแนะนำก็คือเป็น Easy Drummer นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Add Instrument Track นะครับ เลือกเข้ามาเลยนะครับ เลือกเป็น Easy Drummer แล้วก็ Add Track ไปเดี๋ยวรอให้โปรแกรมโหลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นการโหลด อันนี้เสียงที่ได้ยินนี่ก็คือเสียงจากลำโพงมอนิเตอร์นะครับ คือจริงๆแล้วผมอยากให้มันตั้งค่ามันได้ยินเสียงจากการ playback ในโปรแกรมมากกว่า แต่ว่าหาวิธีทำแล้วนะครับ หาไม่เจอนะครับ ก็คือมันจะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยเต็มหน่อยนะครับ ก็คือแล้วก็เพราะว่าผมใช้ Input นี่เป็นการบันทึกเสียงวิดีโอนี้อยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะแย้งแย้งกันนิดนึง แล้วก็มันก็เลยหาวิธีเซตให้มันเป็น playback ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นกับโปรแกรมธรรมดามัน playback เล่น playback ได้นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น Easy Drummer โอเค ซึ่งเสียงถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค โอเคมากเลย ง่ายต่อการ mix นะครับ ชุด standard ครับ ชุดนี้ แล้วก็จะเป็นส่วนมากผมจะใช้ชุดนี้นะครับ เออผมจะให้ควบคู่กันไปสองชุดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นชุด ชุดนี้ชุดหนึ่งนะครับ Rock Solid นะครับ จะมี preset สวยๆให้เราได้ใช้งานกัน รอโปรแกรมโหลดนะครับ ปิดไป แล้วทีนี้เรามา เริ่มการเขียนนะครับ คลิก แล้วก็เริ่มการเขียน Midi แล้วก็เลือกเป็น Drum Map นะครับ จี เอ็ม Drum Map นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับ เวลาจะไปเขียน ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมี map ให้เราเลือกคลิกคลิกตรงนี้ฟังเสียงนะ โอเค ทีนี้ อันนี้จะเป็นการป้อนค่าตัวโน้ตนะครับ สมมุติเราเลือกตรงนี้แล้ว เลือก quantize เป็นหนึ่งทับแปดนะครับ เริ่มเขียนตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นค่าตัวโน้ตที่หนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ สามารถปรับได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลือกการป้อนค่าตัวโน้ต เนี่ยลดลดค่าเพิ่มค่านะครับ เก้าสิบ ก็ได้ครับ เนี่ยจะก็จะ soft ลงนะครับ ห้าสิบนะครับ ก็จะเบา นะครับ แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะหนักขึ้น โอเค คลิกขวาครับ คลิก คลิกลากพื้นที่นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล X นะครับ หรือว่าคลิกที่ยางลบก็ได้ครับ แล้วก็มาคลิกที่ลูกศร สำหรับการเขียน pattern นะครับ อธิบายแค่คร่าวๆ เดี๋ยว โอเค ตั้ง tempo track นะครับ ลืมบอกไป track ตัวนี้ instrument track นี้จะดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถตั้ง tempo track แล้วก็ตัวโน้ตจะเลื่อนไปตาม tempo ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น MIDI track มันจะเหลื่อมนะครับ เวลาการเขียนเราผมแนะนำให้เขียนที่ instrument track ก่อนนะครับ แล้วก็ ตั้ง tempo นะครับ นี่ครับเข้าโปรเจกต์ได้ tempo track หรือกดปุ่ม Control บวกตัว T ครับ สมมุติตั้งมาที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ โอเค ทีนี้ก็ให้ hi-hat เลือก quantize นะครับ ง่ายต่อการตั้ง เป็นหนึ่งทับแปดนะครับ ลากเลย กด Ctrl Z ก็ได้ แล้วก็เลือกการตั้งค่าตัวโน้ตใหม่นะครับ เป็นที่หนึ่งร้อย แล้วก็ปรับ โอเค โอเค แล้วก็ตัวนี้สามารถเลื่อนเปลี่ยนตัวโน้ตได้ฮะ ทีนี้เราก๊อปนะครับ คลิกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ออกก่อน Ctrl C นะครับ แล้วก็ คลิกที่ห้องที่เราต้องการจะวางตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไร transparent หรือว่า scroll bar นะครับ จะจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็กด Ctrl V นะครับ ก็จะวางไป จะเป็นสองห้องนะครับ ง่ายๆครับ Copy ถ้าเราได้ pattern แล้วมันก็ง่าย Copy วางครับ โอเค ทีนี้ตัวโน้ตก็จะเป็น สี่ห้อง โอเค ตัวนี้ Ctrl Z คือย้อนกลับครับ เนี่ย Ctrl Y ก็คือกลับมา แต่ว่าไอ้นี้ โอเค รู้สึกบีดจะไม่ทันใจนะครับ กลับมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค คร่าวๆครับสำหรับการเขียนกลองครับ ทีนี้ เบสนะครับคลิกขวา add instrument track เบสนี่ผมจะไม่ fix มากนะครับ ผมจะเอาตัว Halion เอส อี ดีกว่าครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยใช้นะครับตัวนี้ นะครับ HALion Sonic นี้จะอยู่ ดู Channel กันนะครับ เลือก Channel อ๋อ ตัวนี้เป็นแท็ก เลือกขึ้นมา First พิมพ์หาคำว่าเบสนะครับ Electric Bass Finger เขียนเบสนี่ผมจะเอา quantize มาแค่แปดนะครับหนึ่งทับแปด โอเค เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูคร่าวๆเขียน นะฮะ E minor ตัวนี้เป็นกรรไกรนะครับตัด แต่ผมแนะนำให้อัดสดดีกว่านะครับ ถ้าเป็นเบสนะครับ จะ work กว่าสำหรับใครที่ไม่มีเบสก็เขียนนะครับ ปลั๊กอินเบสเดี๋ยวผมจะให้เป็นฟรีปลั๊กอินไปตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงไว้นะครับ เสียงก็โอเคในระดับหนึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะ แนะนำปลั๊กอินเบสนะครับ คือคลิปนี้ผมไม่ได้ติดตั้งไว้นะครับโปรแกรมนะครับผมจะมีคลิปโปรแกรมที่แนะนำปลั๊กอินเบสอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน